สวัสดีทุกท่านกันด้วยครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ nobodyx ประกายแสง NuTTy อยู่ในเขตศึกดวลไร้ที่สิ้นสุดรอบชิงชนะเลิศประจำวันอาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคมครับ ไม่น่าเชื่อครับ รอบชิงครับ nobody X ปะทะจีน่าวูดเฉยเลยฮะทั้งที่วันนี้มีออโต้แต่ออโต้แพ้จีน่าวูดไป ถ้าใครอยากดูนะครับ เดี๋ยวอัดให้ดู คลิปมาพรุ่งนี้นะครับผมแต่วันนี้ครับไปดู nobody X ปะทะจีน่าวูดก่อนครับหรือถ้าใครอยากใจร้อนทนไม่ไหวไปดูในไลฟ์ได้นะครับผมว่าแพ้ได้ยังไงครับตรงนี้ครับจีน่าวูดเปิดมาเลยครับตรงนี้ฮะโอ้แล้วจีน่าวูดมีหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับตรงนี้ฮะเอาเรื่องจัดๆจริงๆฮะเอาแล้วครับตรงนี้ไปครับ แฟลชประกายแสงจีน่าวูดได้เปิดก่อนมาด้วยครับแสงแฟลชโจมตีจู่โจมพริบตามาตรงนี้109 damage ฮะแล้วระเบิดแฟลชเปียไปตรงนี้เซตหย่อไปหนึ่งทีครับเซตหย่อไปหนึ่งทีครับและนี่เป็นโอกาสที่พี่บัสอาจจะสามารถคว้าแชมป์ได้เลยฮะเพราะว่าคุณออโต้แพ้ให้กับจีน่าวูดไปฮะเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวอัดคลิปแยกเดี๋ยวอัดคลิปแยกแน่นอนแล้วปาดมาตรงนี้เมลสกัดแล้วเมลสกัดพี่บัสก็ปาดคืนกลับไปเช่นกันครับ15 ล้าน damage แล้วมีกาซานายใส่แฟลชประกายแสงไปตรงนี้เอาละครับตรงนี้ติดกัดก่อนแล้วฟินิกแมนวิหกเด่งเวหาใส่แฟลชประกายแสงไปครับแล้วแฟลชประกายแสงพี่บัสครับได้โจมตีคืนแสงสวนคืนกลับมาบ้างครับแล้วระเบิดแฟลชเปียไปแล้วมาแล้วครับฮายาคือปาดมาตรงนี้ครับ85 ล้าน damage ฮะโอ้แล้วนี่กาซานายใส่แทงท็อปมาสเตอร์ฮะโอ้โหโดนสะท้อนแน่นอนครับตรงนี้ฮะ เอาละครับตรงนี้เซตหย่อมาหนึ่งทีครับเซตหย่อมาทีหนึ่งโอ้โหเม็ด gem เยอะจัดๆจริงๆฮะ ฟินิกแมนคาบเมลสกัดไปแล้วฟินิกแมนคาบแฟลชประกายแสงไปครับเอาละครับมาครับหมาเฝ้าบ้านแมนตบมาตรงนี้โอ้โห124 ล้าน damage ฮะโคตรแรงแรงจัดๆฮะโอ้โหเซตหย่อมา2ทีเรื่อยๆเลยฮะ เอาละไปครับสแมชเชอร์ใส่แถวล่างครับโอ้โหแทงท็อปมาสเตอร์สะท้อนตึงๆฮะ สะท้อนตึงๆแล้วมีกาสนายใส่แทงท็อปมาสเตอร์อีกแล้วแทงท็อปมาสเตอร์โดนเยอะจัดๆจริงๆตรงนี้ เอาละครับเซตหย่อใส่เมลสกัดและเซตหย่อใส่หมาเฝ้าบ้านแมนไปครับ โอ้แล้วสะท้อนฮะม้าเหล็กจู่โจมกระทืบลงใส่แถวล่างมาตรงนี้แล้วเซตหย่อใส่ราชาทะเลลึกเซตหย่อใส่อัศวินจักรกลมาตรงนี้อีกทีนึงฮะ เอาละครับตรงนี้แทงท็อปมาสเตอร์สั่งของจีน่าวูดได้สแมชเชอร์มาตรงนี้49 ล้าน damage ใส่แถวล่างซึ่งเซตยอใส่ไฟประกายแสงติดลบเลยเซตยอใส่ฟินิกแมนนะตรงนี้สะท้อนคืนกลับไปตึงๆฮะม้าเหล็กจู่โจมกระทืบลงใส่แถวกลางมาตรงนี้ฮะโอ้โหแล้วจีน่าวูดไม่ได้ใส่ราชาทะเลลึกมานะครับ นี่กาสนายครับใส่ ฟินิกแมนมาตรงนี้ฮะโอ้โหเซตย่อมาหนึ่งทีเซตย่อมาอีกทีหนึ่งฮะ เอาละครับตรงนี้ฟินิกแมนตีธรรมดาใส่อัศวินจักรกลและเซตย่อมาใส่แทงท็อปมาสเตอร์แล้วก็แฟลชประแสงที่ตบหลบหลีกแน่นอนฮะ เอาละครับฟินิกแมนตีธรรมดาใส่ฟินิกแมนฮะเซตหยอบมา2ทีตรงนี้ตึงๆฮะโอ้โหเอาเรื่องจัดๆครับจีน่าวูที่ชนะ auto มาได้ตรงนี้สนามแรงบิดมาแล้วฮายาคือปาดมาตรงนี้24ล้าน damage ครับ เรามาต่อครับตีธรรมดาจากเมลสกาดแล้วเซตยอมาหนึ่งทีเซตยอมายิงใส่ฟินิกแมนและเข้าสู่ turn ที่2ฮะ turn ที่2ฟินิกแมนกลับขึ้นมาในสนามแล้วเมลสกาดกลับเข้ามาในสนามอีกทีนึงแล้วมูเกซิดือเซสกิโจมตีคืนแสงแฟดโจมตีมาตรงนี้ระเบิดแฟดเปียแล้วได้ลูกไฟมาแล้วเซตยอมาหนึ่งทีเซตยอมาอีกทีนึงฮะแล้วก็ยังไงต่อครับติดสะท้อนแล้วฮายาคือปาดมาตรงนี้ครับ100ล้าน damage นะแล้วฮายาคือปาดคืนกลับไปบ้างครับ151ล้าน damage แล้วนี่กาซานายเมื่อกี้100ฮะร้อยหรือเปล่าวะหรือว่า10 สนามแรงปิดไปได้สัตว์ได้ปาดไปอีกทีนึงนะตรงนี้ครับ66ล้าน damage นะโอ้โหแรงจัดๆจริงๆแล้วนี่กาซานายใส่ฟีนิกแมนไปตรงนี้ฟีนิกแมนลงไปนอนก่อนครับจีน่าวูดเอาแล้วครับมุเกซิจิดืเซเซกิปาดไปตรงนี้อีกทีนึง ระเบิดแฟดเปียแล้วก็ไปครับฮายาคือปาดไปอีกทีนึง42ล้าน damage นะแล้วนีกาสนายใส่แฟดประกายแสงตรงนี้แฟดประกายแสงยังยืนได้อยู่ฮะโอ้โหเม็ด gem เยอะจัดๆจริงๆแล้วเซตยอเป็นเซตยอไปอีกทีนึงครับใส่แทงท็อปมาสเตอร์ฮะตรงนี้ฮะ แล้วครับหมาเฝ้าบ้านแมนได้ควรใส่เมลสกาดปาดมาตรงนี้146ล้าน damage ตึงๆแล้วโคตรแรงแรงจัดๆฮะเม็ด gem ลดก็ไปเยอะพอสมควรเซตยอมา2ทีตรงนี้ครับโอ้แล้วติดระเบิดระเบิดกันไปก็แล้ว smash ระเบิดจู่โจมใส่แถวล่างมาตรงนี้ใส่แทงท็อปมาเตอร์มาเต็มเม็ด gem เหลือ4เท่านั้นนะสำหรับจีน่าวูและเซตหยอไป2ทีสะท้อนคืนกลับมาตึงๆมาตรงนี้แต่แทงท็อปมาเตอร์พี่บัสเม็ด gem เยอะเหลือเกินเนอัศวินจักรกลครับหมาเหล็กจู่โจมกระทืบลงใส่แถวล่างมาก็ไม่ค่อยมีผลอะไรครับตรงนี้ เอาละครับตรงนี้มันจัดๆจริงๆแล้วเมลสกาดปาดมาตรงนี้36ล้าน damage ฮะแล้วเซตหย่อใส่แทงท็อปมาเตอร์อีกแล้วแทงท็อปมาเตอร์โดนอีกฮะแทงท็อปมาเตอร์โดนเป็นที่ เพ่งเล็งฮะตรงนี้สมัยเชอร์มาครับระเบิดจู่โจมมาตรงนี้ฮะอาวุธสันดาสุดหล่อเท่พร้อมกับเซตยอมา2ทีครับราชาทะเลลึกจะไปหวัดแล้วเม็ด gem เหลือ3เหลือ4เม็ดเท่านั้นฮะแล้วหมาเหล็กจู่โจมกระทืบลงใส่แถววนกันไปครับตรงนี้เซตหย่อใส่หมาพ่อบ้านแมน2ทีเลยฮะติดหลบหลีครับตรงนี้ฮะเอาแล้วครับนี่ฮะตีธรรมดาจากราชาทะเลลึกเพราะไม่มีลูกไฟใช้แล้วเซตหย่อใส่แทงท็อปเรื่อยๆเลยฮะแทงท็อปเหลือเม็ด gem เม็ดเดียวฮะแล้วฟินิกแมนลุกขึ้นมาสนามแรงบิดมาได้ไล่ ulti หรือเปล่าก็ไม่ได้ไล่ ulti ฮะโอ้โหแล้วฟินิกแมนวิหกดิ่งเวหาครับนี่ฮะได้ไล่ ulti อยู่นะฮะ เอาละครับเป็น ulti ธรรมดาไม่ใช่ไล่ ulti พูดผิดตรงนี้ครับเซตหยอกไป2ทีครับแล้วฟินิกแมนคาบอัศวินจักรกลไปครับแล้วสนามแรงบิดไปอีกโดนไล่ป่าหรือเปล่าฮะฟินิกแมนตีธรรมดาไปใส่ฟินิกแมนนะเซตหย่อไป2ทีตรงนี้ใส่ฟินิกแมนฟินิกแมนลงไปนอนอีกรอบหนึ่งฮะโอ้เรื่องจัดจริงๆครับตรงนี้เมสกาตีธรรมดามาครับโอ้โหชนะจินาวุฒมาได้ยังไงครับเนี่ยโอ้โหมาครับตรงนี้ฮะ เข้าสู่ turn ที่3ครับแฟลชประกายแสงของจีน่าวูดเปิดมาก่อนมาตรงนี้ครับแล้วระเบิดแฟลชเปียไปแล้วเซตหย่อมาหนึ่งทีเซตหย่อไปอีกทีนึงครับตรงนี้ครับแล้วก็ระเบิดไปแล้วแฟลชประกายแสงพี่บาสครับเปิดสวนคืนกลับไปก็บ้างครับตรงนี้ระเบิดแฟลชเปรี้ยแล้วโอ้แทงท็อปมาสเตอร์เหลือเม็ด gem เม็ดเดียวฮะตรงนี้เซตหย่อไป2ทีแล้วได้ ulti หมามาใส่เมลสกัดปาดมาตรงนี้จะเท่าไหร่โอ้โห123 ล้าน damage แต่เมลสกัดยังยืนได้อยู่ไม่น่าเชื่อจะจริงๆนะตรงนี้แต่โดนเซตหย่อไปโอ้โหมันโดนไม่ดับลงไปนอนฮะสแมชเชอร์ไปครับตรงนี้ครับไปครับ54 ล้าน damage ฮะโอ้โหแทงท็อปมาสเตอร์แทบจะไปหวั่นแล้วครับสำหรับจีน่าวูดฮะ สะท้อนคืนกลับมาแล้วมาเหล็กจู่โจมกระทืบลงใส่แถวล่างมาตรงนี้เม็ด gem ของพี่บัตยังเยอะอยู่ครับสำหรับแทงท็อปครับโอ้แล้วเซตหย่อมา2ทีตรงนี้ฮะแล้วเมลสกัดลุกขึ้นมาขอปาดหน่อยเธอตรงนี้ปาดไป72 ล้าน damage เท่าตรงนี้ครับเซตหย่อไปหนึ่งทีเซตหย่อไปอีกทีนึงฮะโอ้โห มาครับสแมชเชอร์มาครับแทงท็อปมาสเตอร์ใส่แถวล่างใส่แฟลชประกายแสงกับแทงท็อปมาสเตอร์ครับเซตหย่อมาหนึ่งทีเซตหย่อมาอีกทีนึงเมลสกัดลงไปนอนอีกแล้วฮะท่านผู้ชมฮะ หมาเหล็กจู่โจมกระทืบลงใส่แถววนไปครับโอ้โหแต่เมลสกัดตายบ่อยๆอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องดีนะฮะ เซตหย่อไป2ทีตรงนี้ครับแต่ราชาทะเลลึกยังยืนได้อยู่ฮะตรงนี้ตีธรรมดาไปครับติดหลบหลีกครับสำหรับแฟลชประกายแสงครับแล้วเซตหย่อไป2ทีฮะแล้วฟินิกแมนลุกขึ้นมาไม่มีลูกไฟใช้เลยตีธรรมดาใส่อัศวินจักรกลแล้วเซตหย่อมาหนึ่งทีเซตหย่อมาอีกทีนึงใส่ฟินิกแมนฟินิกแมนยังยืนได้อยู่แล้วฟินิกแมนวิ่งหกดิ่งไปหาใส่แฟลชประกายแสงแฟลชประกายแสงตรงนี้ยังติดต้านทานอยู่ฮะแล้วก็ฟินิกแมนตีใส่ฟินิกแมนติดอีกโอ้โหแล้วเซตหย่อไปตรงนี้ฮะแทงท็อปมาสเตอร์แทบไปหวานฮะฟินิกแมนฆ่าแฟลชประกายแสงไปและเมลสกัดตีธรรมดาเพราะไม่มีลูกไฟใช้ครับเซตหย่อไป2ทีตรงนี้ยังติด โอ้โหมาครับไฮยาคือได้ปาดมาสักทีนึงครับ แล้วตรงนี้ฮะยังไงต่อแฟลชประกายแสงกลับเข้ามาในสนามใน turn ที่4นี้แฟลชประกายแสงโจมตีขึ้นแสงมาโอ้โหตรงนี้นานจัดๆจริงๆฮะ เซตหย่อมาหนึ่งทีเซตหย่อมาอีกทีนึงฮะสะท้อนคืนกลับไปครับแล้วก็ฟินิกแมนวิหกดิ่งไปหาใส่แฟลชประกายแสงมาตรงนี้แล้วก็ไฮยาคือได้ปาดมาตรงนี้ครับโอ้โหกว่าจะได้ปาดฮะเอาละครับตรงนี้แฟลชประกายแสงของพี่บัสครับแสงแฟลชจู่โจมตีไปตรงนี้โอ้หายไป2เลยเหรอฮะอุ้ยแทงท็อปมาสเตอร์กับฟินิกแมนไปหวันฮะเอาเรื่องจัดๆจริงๆแล้วเกิดขึ้นมาใหม่ครับแล้วหมาเฝ้าบ้านแมนครับตีมาตรงนี้ครับ92 ล้าน damage แต่โอ้โหอัศวินจักรกลยังรับแรงกระแทกได้ดีอยู่ฮะโอ้โห92 ล้านไม่ไปหวันนะฟินิกแมนวิ่งอกดิ่งเวหาใส่อัศวินจักรกลโอ้โหมันจัดๆจริงๆนะตรงนี้เอาเรื่องจัดๆจริงๆด้วยฮะสแมชเชอร์ใส่แถวล่างไปครับแทงท็อปมาสเตอร์เกิดขึ้นมาใหม่ก็ต้องตายหรือเปล่าครับตรงนี้ครับโอ้โหเซตหย่อไปอัศวินจักรกลไปหวันแล้วเซตหย่อไปเมลสกัดเกิดไปหวันแล้วหมาเหล็กเกิดขึ้นมาใหม่ครับม้าเหล็กจู่โจมกระทืบลงใส่แถวล่างอุ้ยนี่มันเกินไปหรือเปล่าครับตรงนี้ครับเซตหย่อมาหนึ่งทีครับเซตหย่อมาอีกทีนึงครับระเบิดเพลี้ยแล้วเมลสกัดลุกขึ้นมาพร้อมปาดครับตรงนี้ ไฮยาคือไป87 ล้าน damage หายไป3ตัวฮะโอ้โหไม่ อู้เมลสกัดปาดโคตรแรงนะตรงนี้ แล้วเมลสกัดโดนสะท้อนคืนกลับมายังไม่ตุยฮะหมาเหล็กจู่โจมกระทืบลงใส่แถวบนที่แฟลชประกายแสงโดนเซ็ตหย่อไปตายไปหวันนะแล้วเหลือหมาเฝ้าบ้านแมนกับเมลสกัดเท่านั้นนะตรงนี้ฮะไม่มีชุบชีวิตแล้วมีกาซานายใส่หมาเฝ้าบ้านแมนเต็มๆถึงติดหลบหลีกก็ตามแต่ว่าเม็ดเจมมันหมดแล้วครับเซ็ตหย่อไป2ทีตรงนี้เอาเรื่องจัดๆจริงๆฮะเอาแล้วครับฟินิกแมนตีธรรมดาใส่เมลสกัดเมลสกัดบอกว่าโอ้โหโดนรับแรงกระแทกเต็มๆตึงๆมาตรงนี้โดนเซตหยอกไป2ทีแล้วเหลือเลือดแค่ครึ่งหลอดเท่านั้นแล้วติดกัดก่อนพิเศษไปแล้วไฮยาคือได้ป่ามาตรงนี้ชุบชีวิตขึ้นมา2ฮะโอ้โหแล้วเมลสกัดพี่บัตต้องลงไปนอนแล้วเซตหยอกมาตรงนี้1ทีครับเอาแล้วครับฟินิกแมนพี่บัตเพิ่งได้ใช้ตายเกิดมาครับแล้วที่ชุบขึ้นมาคือแฟลชประกายแสงพร้อมกับแทงท็อปมาสเตอร์แทงท็อปมาสเตอร์ จู่โจมบ้าคลั่งใส่แทงท็อปมาสเตอร์ใส่แถวล่างครับเพราะฉะนั้นโดนสะท้อนคืนกลับไปแน่นอนครับเปรี้ยไปตรงนี้ฮะแล้วเมลสกัดลงไปนอนครับเข้าสู่ turn ที่5ครับแบบกระแสที่พึ่งทุกชีวิตมาได้แสงแฟลชจู่โจมโจมตีขึ้นแสงมาตรงนี้ระเบิดแฟลชเปรี้ยไปแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเพราะว่าจะมีเซตหยอดไม่แค่2ทีเท่านั้นแต่อาชาทะเลลึกยังรับแรงกระแทกได้ดีอยู่ฮะแล้วตรงนี้แฟลชประกายแสงฝั่งพี่บัตรีเลือดขึ้นมาพร้อมกับแสงแฟลชโจมตีไปครับตรงนี้มันจัดจริงๆแล้วระเบิดแฟลชไปแล้วเซตหยอ1ทีเซตหยอไปทีนึงใส่แทงท็อปมาสเตอร์แต่ติดต้านทานแล้วตรงนี้สะท้อนคืนกลับมาแล้วหมาเฝ้าบ้านแมนได้โจมตีตรงนี้เด้งกระโดดมาอุกกาบาตตกมาตรงนี้127ล้าน damage ใส่ อัศวินจักรกลไปหวันเป็นที่เรียบร้อย ตรงนี้อัศวินจักรกลเกิดขึ้นมาใหม่ด้วยผลของฟินิแมนที่มีตายเกิดเยอะเหลือเกิน Smasher ไป27ล้าน damage ครับตรงนี้ครับเซตหย่อไป1ทีเซตหย่อไปอีกทีนึงครับติดหลบหลีกกันไปครับสะท้อนคืนกลับไปราชาทะเลลึกไปหวานพร้อมกับเมลสกาดที่ปาดไปตรงนี้33ล้าน damage หายไป2ตัวแล้วเซตหย่อตรงนี้จบเกมเลยหรือเปล่าครับจบเกมครับพี่ปัดได้แชมป์ของเขตศึกดวลไร้ที่สุดประจำวันที่21พฤษภาคมครับโอ้โหเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับพรุ่งนี้เจอกันสำหรับออโต้เจอจีน่าวูสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม